You listening มนุษย์มงคล Podcast สวัสดีค่ะ ดิฉันปรินแก้ววัชรพล ผู้คิดค้นและเผยแพร่ทฤษฎีกลับหลังหัน พบกับรายการที่นำทฤษฎีกลับหลังหันมาประยุกต์ใช้กับทุกเรื่องของชีวิต เพื่อให้คุณพบอิสรภาพในทุกด้านค่ะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ความสัมพันธ์ การแบ่งปันสู่สังคม อิสรภาพทางจิตวิญญาณ ครบทุกเรื่องที่นี่ สามารถติดตามรายการทฤษฎีกลับหลังหันได้ที่ช่อง YouTube ช่องหลัก รวยเฮงเก่งดีทฤษฎีกลับหลังหัน Facebook Fanpage masterprin.com ทฤษฎีกลับหลังหันกฎจักรวาลภาคปฏิบัติใช้ได้ในชีวิตจริง และที่เว็บไซต์ของเรา www.masterprin.com ค่ะ เชื่อว่าหลายคนก็ชื่นชอบนะคะ ในการฟังเสียงโปรแกรมจิต เสียงโปรแกรมจิตเสียงนำทางต่างๆนะคะ แต่ประเด็นก็คือว่าทำยังไงให้ฟังเสียงโปรแกรมจิตนั้นแล้วได้ผลจริงนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ปริน จะนำเสนอต่อเพื่อนๆสมาชิกมนุษย์มงคลที่เข้ามาอยู่ด้วยกันตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเสมอเลยนะคะ เพราะว่าในช่องของเราก็มีเสียงโปรแกรมจิตอยู่หลายบทด้วยกันนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีบทสวดแห่งจิตวิญญาณที่หลายๆคนเคยได้รับจากปรินไปนะคะ เมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้ว บทสวดการรักตัวเองนะคะ การให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น การเข้าถึงศักยภาพในตนนะคะ การ บทสวดเพื่อความมั่งคั่ง คำว่าบทสวดนี่ไม่ใช่เป็นภาษาอะไรนะคะ เป็นภาษาพูดนี่แหละค่ะนะคะ เป็นเสียงโปรแกรมจิตหรือว่าที่ยังสามารถหาฟังได้ในช่อง YouTube ของเรานะคะ ที่ฟังได้ฟรีๆเลยก็คือเสียงโปรแกรมจิตมีเงิน 10 ล้านบาททันทีนะคะ ซึ่งก็มีผู้ที่ได้ผลอย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะว่าฟังโปรแกรมจิตด้วยฟังรายการปกติของเราด้วยนะคะ จากยังไม่มี 10 ล้าน ฟังตั้งแต่ยังไม่มี 10 ล้าน ตอนนี้พุ่งไปสู่ 20-30 ล้านแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็น เสียงนำทางกลับสู่จักรวาลอันมั่งคั่งนะคะ การกลับไปอยู่ในพื้นที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งในตนนะคะ เสียงโปรแกรมจิตเศรษฐกิจดีตลอดชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะเป็นเสียงคำขอบคุณยามเช้า อย่างคลิปนี้ก็ทะลุล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมไปถึงบท ให้อภัยขอขมาคำแผ่เมตตาคำอโหสิกรรม ที่เป็นบทแบบคำพูดนะคะ ที่ถูกเรียบเรียงขึ้นมาตามแนวคิดแบบทฤษฎีกลับหลังหันนะคะ เพื่อนๆก็ไปฟังได้ในช่อง YouTube ของเรา ทีนี้คำถามก็คือว่า ฟังเสียงโปรแกรมจิตเนี่ยแล้วมันจะได้ผลอย่างนั้นจริงได้อย่างไรนะคะ ต้องแบ่งเป็น2ประเภทค่ะนะคะ สิ่งที่ปรินนำเสนอต่อเพื่อนๆปรินมาตลอดก็คือ คนฟังเสียงโปรแกรมจิตต่างๆเนี่ยนะคะ เสียงนำทางเนี่ยก็จะมี2ประเภท ประเภทแรกก็คือว่าเขาฟังเนี่ยแต่เสียงนั้นน่ะมันยังไม่เป็นตัวเขานะคะ มันยังเป็นสิ่งที่เขาอยากได้ เช่นยังไงคะ อย่างเช่นไปฟังเสียงโปรแกรมจิตว่าฉันคือมหาเศรษฐีอย่างเงี้ยนะคะ ฉันขอขอบคุณเงินทุกสกุลทุกทิศทุกทางที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้อยคำพวกนี้มันไม่ใช่ตัวเขา ยังรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากได้นะคะ เป็นสิ่งที่อยากจะให้มันเกิด และมีความเข้าใจว่าฟังเสียงพวกนี้บ่อยๆแล้วสิ่งนั้นจะเข้ามาหาตัวเองนะคะ เข้าใจผิดว่ามันจะนำพาสิ่งที่คำพูดนั้นพูดอยู่มาหาตน ซึ่งมันจะไม่เกิดนะคะ นอกจากฟังไปเรื่อยๆจนแบบโอ้โหจนมันเป็นแบบไหน เป็นประเภทที่2ค่ะ ปรินจะบอกเพื่อนๆเสมอเลยว่า ฟังเสียงโปรแกรมจิตยังไงให้ได้ผลตามที่พูดจริงทุกประการ คือทุกคำที่เราได้ยินนะคะ มันจะต้องเป็นสิ่งที่เรารู้ว่ามันเป็นความจริงของเรา เช่น ไปที่ประโยคเดิม ฉันคือมหาเศรษฐีนะคะ คุณรู้สึกหรือยังว่าคุณคือมหาเศรษฐี บางคนบอกว่า เอ้า ก็มีตังแค่นี้จะเป็นมหาเศรษฐีได้ยังไง ก็นี่แหละค่ะ ยังไงคุณก็เป็นไม่ได้ค่ะ นอกจากเห็นศักยภาพในตนค่ะว่าฉันเป็นมหาเศรษฐีได้นะคะ ฉันได้รับเงินทุกช่องทางได้ เมื่อเรารู้สึกว่ามันเป็นความจริงนะ คนกลุ่มที่2ที่ฟังเสียงโปรแกรมจิตจนรู้ว่าทุกคำที่ฉันได้ยินเนี่ยนะคะ เป็นความจริงของชีวิตฉัน มันจะเกิดสิ่งหนึ่งตามมาค่ะ มันจะเกิดการกระทำนะคะ เพราะเมื่อมันเป็นความจริง มันก็ต้องเกิดจากการกระทำใช่ไหมคะ เมื่อคนคนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นมหาเศรษฐีได้ ฉันสามารถดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้ จุดโฟกัสของคนนั้นนะคะ ก็จะมองไปหาช่องทางว่า แล้วยังไง แล้วเงินจะเข้ามาหาฉันทุกช่องทางได้ยังไง ฉันจะเป็นมหาเศรษฐีได้ยังไง มันต้องทำอะไรบ้าง มันจะตามมาแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ฟังเสียง แล้วก็รอคอย ให้สิ่งเหล่านั้นน่ะมาจากไหนก็ไม่รู้มาเกิดกับชีวิตนะคะ แต่ต้องทำทุกคำที่พูดน่ะคือความจริงนะคะ อย่าง <laughs> มีเสียงเพี้ยนเล็กน้อย อย่างสมมุติเพื่อนๆไปฟังเสียงคำขอบคุณเนี่ยนะคะ คำขอบคุณที่ปรินพาขอบคุณเนี่ย ขอบคุณชีวิตที่แสนดีของฉัน ขอบคุณ โต๊ะเก้าอี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนร่วมทาง ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน ขอบคุณเงิน ระหว่างที่เราฟัง กับฟังเฉยๆอะกับสิ่งที่เราเป็นคือเราเป็นจริงๆเรารู้สึกขอบคุณอย่างนั้นจริงๆเนี่ยพลังมันจะเกิดกับคนบุคคลหลังมากกว่าก็คือคนที่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะทุกถ้อยคำที่พูดเป็นความจริง เสียงโปรแกรมจิตเนี่ยเพื่อนๆจะใช้เสียงตัวเองก็ได้นะคะใช้โทรศัพท์อัดเสียงตัวเองก็ได้ แล้วก็ฟังบ่อยๆกระทั่งเรารู้ว่าสิ่งพวกนี้คือความเป็นจริงฉันกำลังพูดถึงความจริงของชีวิตฉันนะคะปรินเคยบอกเพื่อนๆ ในกลุ่มของเราอะเนาะที่ติดตามรายการกันมาเนี่ยว่า เปลี่ยนจากคำว่าโปรแกรมจิตเนี่ยเป็นคำว่าการปฏิญาณตนนะคะแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจมากขึ้นถ้าบอกโปรแกรมจิตบางคนจะคิดว่า เปิดอันนี้ไปเรื่อยๆนะคะเปิดให้โต๊ะเก้าอี้นะคะเปิดให้สิ่งของในบ้านฟังเปิดให้ตัวเองฟังกล่อมให้หลับไป แล้วเดี๋ยวพลังของคำพวกนี้มันจะไปดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตนั่นคือคนที่รอคอย แต่ถ้าคุณต้องการผลให้เกิดขึ้นจริงคุณต้องมองไปในมุมกลับค่ะทฤษฎีกลับหลังหันมองในมุมกลับค่ะว่า คำพวกนี้ต้องกลายเป็นคำปฏิญาณตนนะคะคือสิ่งที่ฉันพูดสิ่งที่ฉันฟังอยู่ตอนนี้คือตัวฉัน คือตัวฉันมันคือคำปฏิญาณตนว่าฉันเป็นแบบนั้น ซึ่งพอเรารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นมันจะตามมาเองค่ะเราจะทำแบบนั้นเราจะคิดแบบนั้นเราจะพูดแบบนั้นปรินเคย ถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะรู้ได้อย่างไรคะว่าสิ่งที่เพื่อนๆโปรแกรมจิตเนี่ย affirmation เนี่ยจริงๆมันแปลว่าการปฏิญาณตนนะคะ กับตัวเองอ่ะมันสำเร็จหรือยัง มันสำเร็จหรือยังบางคนก็บอกว่าอ้าวก็ต้องดูว่าผลลัพธ์มันเกิดหรือยังอะค่ะคุณปรินอย่างเช่นโปรแกรมว่าฉันขอบคุณเงิน10ล้านในบัญชีของฉันก็ต้องดูว่ามันมีเงิน10ล้านมาหรือยังนะคะคำถามต่อไปก็คือว่ามันจะมายังไงคือคุณจะฟังสิ่งเนี้ยฟังเสียงเนี้ยไปสักปี2ปี3ปีแล้วเงินมันก็จะเข้ามาในบัญชีอย่างนั้นหรอ มันจะเป็นอย่างนั้นหรอนะคะ ลองเปลี่ยนมุมคิดใหม่ว่าฟังเสียงโปรแกรมจิตมีเงิน10ล้านนะคะซึ่งนี่คือคำปฏิญาณตนของฉันนี่คือความจริงของชีวิตฉันนี่คือความจริงแท้ข้างในตัวฉัน ฉันสามารถมีเงิน10ล้านได้ฟังถึงขนาดที่เชื่อ จะทราบได้อย่างไรว่าเราเชื่อจริงหรือเปล่าดูจากคำพูดความคิดและการกระทำของเรา เราคิดกับตัวเองอย่างไรเราคิดกับเงิน10ล้านอย่างไรเราพูดคำพูดแต่ละวันเนี่ยใช่ระดับพลังงานของคนมีเงิน10ล้านไหมนะคะแล้วสิ่งที่เราทำอ่ะมันนำพาไปสู่มีเงิน10ล้านไหม เนี่ยค่ะนั่นคือเป็นจริงแล้วแปลว่าคำที่คุณพูดเป็นความจริงของคุณแล้ว คำที่คุณฟังโปรแกรมจิตอะค่ะเป็นความจริงแล้วถ้าคุณพูดคิดและทำมันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณกำลังฟังอยู่นะคะแต่ถ้าไม่ใช่เรายังคิดพูดทำ ในระดับพลังงานที่ไม่ใช่แล้วเราก็ได้แต่รอคอยนะคะเราเปิดเสียงโปรแกรมจิตเอาบุญเอากุศลไปวันๆนะคะเปิดกล่อมสินค้าในร้านเปิดกล่อมบ้านกล่อมรถกล่อมตัวเองไปวันๆแล้วก็รอคอยเสียงโปรแกรมจิตนั้นจะไม่เกิดรูปธรรมในชีวิตเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นค่ะมันก็กลับมาที่การซื่อสัตย์กับตัวเอง หากเราต้องการสิ่งใดนะคะเราฟังเสียงโปรแกรมจิตเนี่ยเพื่อเป็นการที่เปลี่ยนถ้อยคำที่เราคุยกับตัวเองเพราะว่ามนุษย์ทุกคนนะคะจะคุยกับตัวเองทั้งวันนะคะจะมีความคิดความเห็นทัศนคติอย่างนั้นอย่างนี้ที่บอกตัวเองอยู่ทุกวันและทั้งวันการฟังเสียงโปรแกรมจิตเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังนะคะที่ใช้กันมานานมากค่ะใช้กันมานานนะคะไม่ใช่เพิ่งจะมีค่ะ เพื่อจะให้มีชุดข้อความใหม่ๆเข้าไปคุยกับตัวเองแทนชุดข้อความเก่าๆที่พลังงานมันไม่ดีนะคะความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าท้อแท้ปัญหาทางตันเปลี่ยนใหม่เป็นคำพูดชุดที่พาคุณหาทางออกทางสว่างทางมั่งคั่งทางร่ำรวยทางสุขภาพที่ดีความรักที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้รับ เสียงใหม่ๆเข้าไปในตัวแต่ถ้าเรามัวแต่ฟังนะคะฟังฟังฟัง โดยที่เราไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆเสียทีเราก็ยังเฝ้าครุ่นคิดนะคะตอนที่ไม่ได้ฟังเสียงก็กลับไปมี mood and tone เดิมๆหมองหม่นนะคะหวาดกลัววิตกกังวลมันก็ไม่ได้ผลค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะฟังเสียงโปรแกรมจิตไม่ว่าจะเป็นของช่องปริ้นหรือที่ไหนก็ตามหรือคุณจะทำขึ้นมาเองนะคะ ถ้าเมื่อไหร่มันยังไม่เป็นความจริงในชีวิตคุณทุกถ้อยคำมันก็ยังไม่ปรากฏผลนะคะลองเอาวิธีคิดนี้ไปใช้ดูแล้วก็ไปฟังเสียงโปรแกรมจิตดีๆของคุณดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะให้เวลาตัวเองในการที่จะ เข้าใจแล้วก็เป็นตามคำพูดนั้นทุกประการผลทางรูปธรรมจะปรากฏออกมาค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับรายการพอดแคสต์ที่ปรินตั้งใจทำมาเป็นเทปสั้นๆนะคะเพื่อนๆจะได้แชร์ได้ง่ายๆค่ะส่งไปให้คนที่เขายังไม่รู้จักทฤษฎีกลับหลังหันฟังจะได้ฟังแล้วแบบฟังง่ายนะคะเผื่อบางท่านเขาฟังแล้วสนใจจะได้กลับมาศึกษาว่าทฤษฎีกลับหลังหันคืออะไรฐานจิตมนุษย์มงคลทำอาชีพมหัศจรรย์ร่ำรวยมั่งคั่งแบบเศรษฐีข้างบ้านคืออะไรจะได้ สนใจแล้วมาติดตามกันต่อนะคะ ทางช่อง YouTube หรือว่าทาง Facebook ก็ได้ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราค่ะ www.masterprin.com หรือ Search นะคะใน Facebook ใน YouTube ว่าทฤษฎีกลับหลังหัน แล้วก็เข้าไปที่ช่องหลักของปรินได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แชร์ด้วยนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีค่ะ ต้องการให้เพื่อนๆมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งคั่ง มีอิสรภาพทุกด้านทุกมิติค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ